สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมของดีวิเศษหายากนะครับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับนะฮะ ก็ จัดว่าเป็นของวิเศษหายากยุคต้นๆเลยนะเพื่อนๆอ่ายุคต้นๆของท่านเลยนะองค์นี้จะเป็นพระปิดตานาคปรกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เป็นยุคต้นๆของท่านเลยนะนะ ก็ปีสามเจ็ดนะเพื่อนๆยุคต้นๆเลยนะ ก็ บางท่านก็ยังไม่รู้ว่าหลวงปู่สร้างพระปีสามเจ็ดนะ บางคนก็เข้าใจว่าหลวงปู่สร้างปีสี่หนึ่งเป็นรุ่นแรกนะก็ไม่ใช่นะครับเพราะหลวงปู่สร้างมาก่อนปีสี่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานนะก็จัดว่า หายากนิยมนะเพื่อนๆนะ ที่ที่เคยเห็นนะผ่านมือผมมาแค่องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับเพื่อนๆนะองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะนะที่ผ่านมือผมมานะครับ เข้าใจว่าอ่าลูกศิษย์ท่านเก็บหมดนะไม่ค่อยออกมาปล่อยกันนะเพื่อนๆ เข้าใจว่าลูกศิษย์ของท่านนะเก็บหมดเลยนะครับไม่ค่อยเอาออกมาจำหน่ายนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีเห็นในสนามนะไม่ค่อยมีเจอเท่าไหร่นะ นะฮะ ก็องค์นี้สภาพสวยๆเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะเพื่อนๆมาพร้อมเลี่ยม สามห่วงเลยนะผมได้มาแบบนี้นะเพื่อนๆผมได้มาแบบนี้เลยนะ เจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมมาแบบนี้เลยเลี่ยมน่าจะร้อยกว่าบาทสองร้อยแล้วมั้งแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ ค่าเลี่ยมน่าจะร้อยสองร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ อ่ารุ่นนี้ผมเคยทำเกสแท้ให้แล้วนะเพื่อนเข้าไปดูได้เลยครับ องค์นี้จัดว่าสภาพสวยนะเพื่อนๆฮะ กด ถือว่ากดติดคมชัดลึกเลยนะเนี่ยกดติดคมชัดลึกเลยนะเนี่ย สังเกตดูนะครับเนี่ย องค์พระก็จะมี ลักษณะลักษณะองค์พระก็จะมี พระปิดตานั่งอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆนะพระปิดตานั่งอยู่ตรงกลางนะก็ ยกพระหัตถ์สองข้างปิดพระพักตร์นะเพื่อนๆนะ เนี่ย ก็นิ้วติดคมชัดเลยนะเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมฮะ ก็นิ้วติดคมชัดทุกนิ้วนะเนี่ยเรียงสวยงามมากๆเลยนะ นิ้วติดคมชัดทุกนิ้วเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นะฮะ ก็จะเป็น ปรก ปรกห้าเสียนนะเพื่อนๆนะปรกห้าเสียนนะสังเกตดูนะครับเป็นปกห้าเสียนนะ นี่ฮะ กดได้คมชัดๆแบบนี้เลยนะเนี่ยปกห้าเสียนนะ เนี่ยเป็นปรกห้าเสียนนะเพื่อนๆ ก็จะมีสังคติ คมๆนะเป็นริ้วสังคตินะ เรียกว่า เป็นริ้วสังคติคมๆเลยตรงนี้จะเป็นสังคตินะฮะพาดมาตรงแขนท่านนะจะเป็นสังคติคมๆเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยกดได้คมนะเนี่ยสังคติตรงนี้คมลึกๆเลย ก็จะมี พระกันสองข้างยาวนะยาวป่าบ่าเลยนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะ พระกันสองข้างยาวป่าบ่าเลยนะครับยาวมากเลยนะพระกันของท่านเห็นไหมฮะเนี่ยสองข้างเลยนะครับนะฮะ ก็ ก็จะมีมวลสาร แร่มวลสาร ดำขาวๆนะเพื่อนๆสังเกตได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็จะมีแร่มวลสารเม็ดขาวๆฝังอยู่ในเนื้อใบลานนะเนี่ย เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ ผสมลงไปด้วยนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนสังเกตดูนะครับ อาจะมองเห็นเม็ดแร่ขาวๆเม็ดเล็กๆนะฮะ ที่ผุดขึ้นตามเนื้อพระนะเพื่อนๆนะเป็นแร่มวลสารพิเศษนะ ที่หลวงปู่ผสมลงไปกับเนื้อผงใบลานนะเพื่อนๆนะฮะ สวยคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะเนี่ย ก็เป็นยุคต้นยุคแรกๆเลยนะหายากมากเลย ก็เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ยเพราะว่าสร้างน้อย นะฮะเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะเพราะว่าสร้างน้อยมากๆเลย ไม่ค่อยมีในสนามเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เพราะองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะที่ผมเจอนะเป็นองค์ที่สามเองนะครับนะ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงนะ นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี ข้างบนเขียนว่าหลวงปู่หงนะเนี่ย อ่าหลวงปู่หงข้างบนเป็นหลวงปู่หงนะ ก็กดยันชัดๆแบบนี้นะกดยันนะ นี่ฮะ ยันนี่น่าจะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะ ด้านล่างเขียนว่า วัดเพชรบุรีสุรินทร์นะ ข้างหลังมวลสารก็เยอะหน่อยนะเพื่อนๆนะสังเกตดูนะครับก็จะมี เม็ดขาวๆ ฝังอยู่ในเนื้อพระเยอะมากเลยนะเนี่ยข้างหลังนะครับเห็นไหม จะมีเม็ดขาวๆฝังในเนื้อพระเยอะมากๆเลยนะเห็นไหม นี่เลย นะ องค์นี้สภาพสวยนะเพื่อนๆเพราะว่าพระสร้าง เพราะสร้างตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะ ฮะตอนนี้ก็ปีหกหกแล้วนะ อ่าเกือบสามสิบปีแล้วนะเพื่อนๆอ่าพระสร้างเกือบสามสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย สภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย พุทธคุณก็น่าจะโดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์ ค้าขายเป็นเลิศนะปิดตาส่วนมากปิดตาท่านโดดเด่นทางเมตตานะเพื่อนๆ จะเป็นโชคลาภ อืมเสน่ห์เมตตา ค้าขายเนี่ย จะจะเน้นหนักไปทางเมตตานะเพื่อนๆพระปิดตาก็จะเน้นหนักไปทางเมตตามากๆเลย ก็จะเน้นไปทางโชคลาภด้วยนะ ฮะหลวงปู่หงษ์ท่านปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังเลย ฮะองค์นี้ สวยๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้สวยๆเลยนะเนี่ย ก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะนะ องค์ที่แล้วผมขายไปก็ พันเก้านะเพื่อนๆนะองค์ที่แล้วผมขายไปพันเก้าแต่ว่าไม่ไม่ได้เลี่ยมไม่ได้เลี่ยมสามห่วงนะ ผมขายไปองค์ที่แล้วก็พันเก้าแต่ไม่ได้เลี่ยมไม่ได้เลี่ยมแบบนี้นะ นะฮะ นะ แต่องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลย นะเอาขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย ก็ ผมมองว่าน่าจะ เข้มขลังกว่าเหรียญนะเพื่อนๆเพราะเนื้อหามวลสารก็จะเป็นเนื้อมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย อ่าเป็นเนื้อผงเบรานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเนื้อผงพุทธคุณนะเม็ดขาวๆนี่ฝังลงไปด้วยนะเนี่ย ก็ ผงมวลสารก็ย่อมจะศักดิ์สิทธิ์กว่าเหรียญโลหะแน่นอนนะเพื่อนๆที่ผมบอกไว้นะเนื้อโลหะเขา เขาปั๊มมาจากโรงงานนะเพื่อนๆเนื้อโลหะเขาปั๊มมาจากโรงงานนะ นะฮะ เป็นเหล็กธรรมดาเองนะเพียงแต่ว่าได้หลวงปู่หงมาช่วยปลุกเสกให้นะครับเพื่อนๆ นะความเข้มขลังเนี่ยศักดิ์สิทธิ์คงจะสู้เนื้อผงไม่ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อผงก็จะมีความพิเศษอยู่ในตัวศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแล้วนะ ก็ได้หลวงปู่หงมาช่วยปลุกเสกให้ด้วยก็จะเพิ่มความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆนี่ฮะลูกคุณก็น่าจะโดดเด่นกว่าเหรียญเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย องค์นี้ผมก็ชอบนะเพราะว่าออกแบบได้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย และที่สำคัญนี่ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะเพราะว่า คิดว่าลูกศิษย์ท่านคงเก็บกันหมดนะไม่ยอมปล่อยนะเพื่อนๆคิดว่าลูกศิษย์ท่านคงเก็บกันหมดไม่ยอมปล่อยนะเพราะว่า สร้างน้อยอาจจะหายากก็เลยหวงแหนกันนะเพื่อนๆนี่ฮะก็เลยหวงแหนกันนะ ก็ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะผมก็อยากแบ่งให้นะครับเพื่อนๆนะองค์นี้องค์ที่สามนะองค์ที่แล้วผมขายไปก็พันเก้าแต่ไม่ได้เลี่ยมนะเพื่อนๆองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมสามห่วงนะ ใครชื่นชอบนะเพื่อนๆนะของหายากวิเศษนะเพื่อนๆองค์นี้ผมเปิดไวๆเลยครับแบ่งปันให้เลยนะผมได้มาถูกมากเลยนะองค์นี้ อ่ารอบที่แล้วผมก็ขายไปพันเก้านะแต่ไม่ได้เลี่ยมนะเพื่อนๆแต่องค์นี้ผมได้มาถูกนะอยากแบ่งให้ไวๆเลยนะ องค์นี้เอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะเพื่อนๆเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ นะฮะ ก็ท่านใดคิดว่าไม่แพงก็ปิดได้เลยนะถ้าหากท่านใดคิดว่าแพงก็ผ่านไปได้นะครับเพื่อนๆนะพระสวยก็ไม่มีราคากลางนะครับเพื่อนๆนะ ก็แล้วแต่เจ้าของเขาจะเปิดด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพระเขาสวยนะ นะฮะก็เหมือน ก็เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังนะเพื่อนๆนะรุ่นเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าต้องขายราคาเดียวกันนะนะครับเพื่อนๆก็วัดระฆังบางคนก็รุ่นเดียวกันบางคนก็ขายคนละราคาเลยนะเพื่อนๆนะฮะบางคนก็ขายองค์ละสิบล้านนะอ่าบางคนก็ขายยี่สิบล้านนะเพื่อนๆ อ่าบางคนก็ขายสามสิบล้านนะเพื่อนๆนะก็แล้วแต่ต้นทุนและแต่ความสวยงามของแต่ละท่านด้วยนะครับอ่าเรื่องราคานี่ไม่ต้องดราม่านะครับเพื่อนๆอ่าราคาอยู่ที่คนสองคนที่พอใจนะเพื่อนๆ นะฮะ ท่านสนใจก็ปิดมาได้เลยนะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดคิดว่าแพงก็ผ่านไปได้นะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผมลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลยนะครับถ้าหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะสามารถโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้เลยนะ ครับไม่ต้องเกรงใจนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆเหมือนเดิมผมก็จะย้ำตลอดเวลาว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มั่นใจไม่แน่ใจหรือว่าดูไม่เป็นนะครับ สามารถแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้นะครับ ผมไม่หวงไม่ห้ามนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนเอาแคปรูปไปเช็คไปแห่เอาไปให้เซียนใหญ่ดูอีกทีก็ได้นะครับ มั่นใจแล้วค่อยมาปิดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆสบายใจนะอยากให้เพื่อนๆสบายใจ อยากให้เพื่อนๆเช่าไปแล้วกินข้าวอร่อยนอนหลับนะครับนะฮะ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยนะครับที่ปิดพระผมไปทุก อี พี นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆโอกาสหน้าผมก็จะมีพระหลวงปู่หงมาให้ชมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นอะไรรุ่นไหนเพื่อนๆกดติดตามรอไว้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญจงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีนะครับ